สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับผมวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็กเอ่อตระกูล ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับตระกูล ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ลูกค้าก็คือแปลงนะครับแปลงมาใส่ดุมสำหรับใส่เวฟนะครับแปลงมาสำหรับใส่เวฟนะครับอันนี้ก็ล้อหลังนะครับ อันนี้ก็ล้อหน้านะครับ สีเหลืองสะท้อนแสงนะครับสีเหลืองสะท้อนแสง อีกด้านหนึ่งก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสีเหลืองสะท้อนแสงนะครับ การทำสีทุกๆคู่ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับใช้สกอตเทปแก้มยางปิดกันสีเอานะครับ รับประกันนะครับสุดสายตาเนี่ยมองมองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับมองยังไงก็มีแต่สีแน่นอน อ่านี่นะครับ สีเหลืองสะท้อนแสง อีกด้านหนึ่งก็อ่าเป็นอย่างนี้ครับบริเวณนี้เราก็ปิดกันสีไว้นะครับปิดกันสีไว้ให้เพราะน่าจะไปใส่กับเวฟน่าจะเป็นถ้วยใหม่ถ้วยใหม่มาครอบนะครับถ้วยใหม่มาครอบไว้ เราก็เลยปิดกันสีไว้ให้เลย อีกฝั่งหนึ่งก็นี่นะครับอ่า รับประกันนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับไม่ได้ถอดยางนอกไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ อ่านี่นะครับสีเหลืองสะท้อนแสงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสีเหลืองสะท้อนแสงล้อหลังก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ถอดยางนอกไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับรับประกันเนี่ยสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนนะครับ สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับรับประกันนะครับสีเหลืองสะท้อนแสง อีกด้านหนึ่งก็เป็นดุมใส่สเตอร์อ่านี่นะครับ จุบลมก็ปิดกันสี ความเงาความฉ่ำก็ประมาณนี้ครับไม่รู้ว่ามองเห็นกันมากน้อยแค่ไหน สีเหลืองสะท้อนแสงนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสีมันแสบตามากเลยนะครับมองผ่านกล้องวิดีโอมันก็จะมีเพี้ยนๆอะไรไปบ้าง อ่านี่นะครับสีเหลืองสะท้อนแสง ท่านใดสนใจทำสีก็ลองแชทพูดคุยสอบถามกับทางร้านได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามยินดีตอบทุกข้อสงสัยนะครับอยากจะทราบราคงราคาต่างๆก็โทรมาสอบถามแชทมาสอบถามกันได้นะครับ การทำสีเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยราคามันก็แตกต่างกันออกไปนะครับล้อแม็กเนี่ย ล้อแม็กแต่ละรุ่นราคาก็แตกต่างกันออกไปเบอร์สีบางเบอร์ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะครับสี สองเค มันก็ถูกแพงไม่เท่ากันในแต่ละสีนะครับ ถูกแพงไม่เท่ากันในแต่ละสีก็ลองแชทพูดคุยหรือโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับไม่ทำไม่ว่ากันครับ เราคุยกันโอเคคุยกันเข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วค่อย ใช้บริการกันครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับผม